สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ perk ของ Masked Rider Geats ใน map Rider World นั่นเองนะครับนะ คือตัวละครไม่มาแต่ว่า perk มาแล้วเออสำหรับวิธีการทำนั้นนะครับนะบอกเลยว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็คือให้ทุกคนเนี่ยตามผมมาได้เลยนะครับนะ อย่างแรกให้เรามาตรงจุดที่มี ARK ก่อนนะครับนะ หรือว่าจุดที่มันมีพวกปลาฉลามหรือว่าตัวแมงปอนะครับ จากนั้นด้านล่างเนี่ยนะครับนะจะมี Geats ยืนอยู่ให้เรากดคลิกคุยได้เลย ให้เรากดเลือกประโยคแรกนะครับ จากนั้นมันจะมี choice ให้เราเลือกทั้งหมดสอง choice แบบนี้นะครับนะก็คืออันแรกเนี่ยจะเป็น craft ส่วนอันที่ สอง จะเป็นอัปเกรดนะครับนะตัว perk สามารถอัปเกรดได้ สาม ขั้นนะและของที่เราใช้ในการ craft นะครับจะมีแค่ สอง อย่างเองนะครับนะอย่างแรกคือ perfect soul อย่างที่ สอง ก็คือ empty core หนึ่ง อันนะครับสำหรับวิธีการได้ perfect soul นะครับเราจะต้องมี lost soul ทั้งหมด หกสิบสี่ ชิ้นนะครับเมื่อเรามีแล้วให้เรากดคุยกับ Ark นะครับนะจากนั้นก็ให้เรากดเลือกอันที่ สอง นะครับเพื่อทำการ change หรือว่าแลกเปลี่ยนให้เป็นตัว perfect soul นะครับนะแบบนี้โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับการที่เราจะแลกได้นะครับเราจะต้องสังเกตก่อนนะครับว่าด้านบนเนี่ยมันขึ้น Strange Dimension แบบนี้หรือเปล่านะต่อมา Empty Core วิธีการได้เนี่ยเราสามารถได้จากการเปิดกล่อง Pro Guide Cash นะครับซึ่งวิธีการได้กล่องนี้เราสามารถได้จากการทำ quest ของตัว Ark นั่นก็คือ Design Game หรือว่า quest ที่เราจะต้องกำจัด Process Rider Level เก้าสิบ นั่นเองนะครับอีกวิธีหนึ่งคือการเปิดกล่องหลังเอาชนะ Process Rider ได้นะครับนะก็เรากดอีกครั้งแล้วนะครับเราก็จะได้ตัวกล่องมาแบบนี้เลยนะครับนะแบบนี้เลย เมื่อเราได้ของทั้งสองอย่างแล้วให้เราคุยกับ Geats และให้เรากดปุ่มแรกและให้เรากด confirm นะครับก็จะได้ perk มาแบบนี้เลย ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะเอาตามตรง อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่า perk นี้สามารถอัปเกรดได้นะครับนะก็ให้คุยกับ Geats และให้เรากดเลือกประโยคอันที่สองนะครับและสิ่งที่เราต้องมีนะครับคือเงินทั้งหมด แปดแสนห้าหมื่น เยนนั่นเอง เมื่อเรามีเงินครบตามจำนวนที่มันกำหนดแล้วนะครับเราสามารถกดปุ่ม confirm อัปเกรดได้เลยนะครับนะแบบนี้เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมอัปเกรดเป็นขั้นที่ สาม แล้วนะการที่เราจะใช้ perk ได้นะครับนะอย่างแรกเราจะต้องเจาะรูเกียร์ก่อนนะครับนะซึ่งการที่เราจะเจาะเกียร์ได้เราจะต้องอัปเกรดเกียร์ให้ได้ขั้น ห้า ก่อนโดยให้เรากดคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้แล้วกดประโยคแรกและให้เรากดคำว่า refine นะครับนะอันแรกเลยนะครับเมื่อกดคลิกเสร็จแล้วให้เราเลือกเกียร์ที่เรานั้นจะตีบวกให้ครบ ห้า ได้เลยนะครับนะให้เรากดรูปเงาจากนั้นก็ให้เรานะครับกดปุ่มสีเขียวเพื่อตีบวกให้ครบ ห้า ได้เลยแบบนี้ ส่วนของที่เราต้องใช้สามารถเช็คดูได้จากทางด้านซ้ายนะครับต่อมานะครับเมื่อเราตีบวกครบ ห้า แล้วให้เรากดสล็อตนะครับนะหรือว่าปุ่มที่ สอง และให้เราเลื่อนหาตัวเกียร์ที่เราจะเจาะรูนะครับเมื่อเราเจอแล้วให้เรากดที่เงาเหมือนเดิมและให้เรากดปุ่ม confirm นะครับนะปุ่มเขียว ซึ่งของที่เราต้องใช้เนี่ยจะมี หนึ่ง dimension fragment นะครับในการเจาะรูนะ ถ้าเกิดเราเจาะแล้วมัน fail แบบนี้นะครับเราสามารถที่จะกดคลิกคุยกับตัวละครนี้เหมือนเดิมและเรากดปุ่มที่ สอง เพื่อทำการ repair หรือว่าซ่อมแซมเกียร์ที่พังได้นะครับนะซึ่งของที่ใช้ในการซ่อมเนี่ยนะครับนะก็จะเป็นของที่ได้จากกล่อง crafting นะครับที่ได้จากการ login รายวันเลย เมื่อเจาะสำเร็จจะขึ้นข้อความสีเขียวแบบนี้บอกเรานะครับต่อมาให้เรามาที่ตึก smart นะครับนะที่อยู่ทางด้านซ้ายเราแบบนี้ให้เราขึ้นมาชั้นด้านบนนะครับนะและให้เรากดคุยกับตัวละครที่มีชื่อว่า Perk Expert ตรงนี้ จากนั้นให้กดคลิกปุ่มแรกจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เมื่อมันขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาแล้วเราจะเห็นเกียร์ที่เราตีบวกหรือว่าเจาะรูไปแล้วเรียบร้อยนะครับนะ แล้วก็ตัว perk ที่เราได้ให้เรากดคลิกทั้งคู่ให้เป็นสีเขียวแบบนี้และให้กดปุ่มเขียวเพื่อทำการใส่เกียร์ได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ วิธีการเช็คดูนะครับว่าเกียร์ของเรานั้นใส่ perk แล้วหรือยังนะครับ ให้เรากดค้างที่ตัวเกียร์อันนั้นนะครับ หรือถ้าเล่นในคอมให้เอาเมาส์ไปชี้ที่ตัวเกียร์นะครับ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ perk ที่มุมขวาล่างตัวเกียร์แบบนี้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นความสามารถของตัว perk อันนี้นะครับนะ เมื่อเรากด G นะครับ จะเป็นการเสก Geats มาช่วยยิงแบบนี้นะครับ
さあここからがハイライト。
ให้ดูอีกรอบ
さあここからがハイライト。
Baby one more time
さあここからがハイライト。さあここからがハイライト。
ครับก็ skill ของตัว perk มันก็จะมีแค่นี้แหละนะครับนะสำหรับความสามารถมันอะนะก็การที่เราอัปเกรดเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากหรอกนะครับแค่เปลี่ยนตัว damage ของมันเท่านั้นเองนะครับนะค่อนข้างไฮนะครับนะที่ตัวไรเดอร์ตัวโปรดผมนะครับมาอยู่ใน map นี้แล้วนะครับฝากลุงพี่ถ้าเห็นคลิปนี้หรือดูคลิปนี้อยู่นะครับผมจะบอกว่าผมกำลังเฝ้ารอการมาของตัว Mask Rider Geats อยู่นะครับนะแค่นี้แหละใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วอย่าลืมเข้า Discord ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ bye